เมื่อวันที่ สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เก้านาฬิกา นายเตือนใจ ทรงไตร นายกเทศมนตรีเมืองอ่างทอง พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร และสมาชิกสภาเทศบาล ร่วมเป็นเกียรติพิธีเปิดการแข่งขันวอลเลย์บอลยุวชนแอร์เอเชียชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทย ครั้งที่ หก ณ อาคารอเนกประสงค์ สนามกีฬาจังหวัดอ่างทอง
การการศึกษาขั้นพื้นฐานภายใต้การสนับสนุนของบริษัทไทยแอร์เอเชียจำกัด กำหนดจัดการแข่งขันวอลเลย์บอลยุวชนแอร์เอเชียชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยครั้งที่ หก
นายเตือนใจ ทรงไตร นายกเทศมนตรีเมืองอ่างทอง พร้อมด้วยคณะผู้บริหารและสมาชิกสภาเทศบาล ร่วมเป็นเกียรติในพิธีเปิดการแข่งขันวอลเลย์บอลยุวชนแอร์เอเชียชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทย ครั้งที่ หก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ชิงถ้วยประธานทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี โดยเป็นการแข่งขันในรอบคัดเลือกภาคกลางซึ่งจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบสาม ถึง ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ อาคารอเนกประสงค์ สนามกีฬาจังหวัดอ่างทอง ในงานนี้มีนายสุรเชษฐ์ นิ่มกุล นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอ่างทอง และคณะผู้บริหาร เข้าร่วมในพิธีและเป็นประธานเปิดการแข่งขัน ซึ่งในการจัดการแข่งขันครั้งนี้ มียุวชนจากโรงเรียนต่างๆ เข้าทำการแข่งขันเป็นจำนวนมาก อาทิโรงเรียนอ่างทองประธรรมโรจน์วิทยาคม โรงเรียนกีฬาจังหวัดอ่างทอง โรงเรียนแสวงหาวิทยาคมอ่างทอง โรงเรียนวัดห้วยโรงอ่างทอง โรงเรียนกีฬาเทศบาลนครปฐม โรงเรียนเหมืองสองท่อ กาญจนบุรี โรงเรียนจอมสุรางอุปถัมภ์ พระนครศรีอยุธยา โรงเรียนบ้านคูเมือง สิงห์บุรี โรงเรียนประชามงคล กาญจนบุรี โรงเรียนด่านช้างวิทยาคม สุพรรณบุรี โรงเรียนสวนผึ้งวิทยา ราชบุรี โรงเรียนชะอำคุณหญิงเนื่องบุรี เพชรบุรี โรงเรียนบ้านห้วยมงคล ประจวบคีรีขันธ์
ที่วันนี้ผมได้มีโอกาสมาเป็นประธานในการเปิดการแข่งขันวอลเลย์บอลยุวชนแอร์เอเชียชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยภาคกลางครั้งที่ หก ปีที่ สามสิบสอง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งจากการกล่าวรายงานของท่านรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด
ในพิธีเปิดการแข่งขัน มีการแสดงจากสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์อ่างทอง แสดงอย่างสวยสดงดงาม จากนั้นประธานในพิธีเปิดงานการแข่งขันอย่างเป็นทางการ และถ่ายรูปหมู่ร่วมกัน
ที่ท่านนายกสุเทพผู้ใหญ่องค์การบริหารส่วนจังหวัดอ่างทองนั้นได้ให้การสนับสนุน ส่งเสริมทักษะการกิจกรรมต่างๆของชาวอ่างทอง
ต่อมาเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที นายเตือนใจ ทรงไตร นายกเทศมนตรีเมืองอ่างทอง พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาล และบุคลากรในสังกัด เดินทางเข้าร่วมประชุม ณ ห้องประชุมหนึ่ง ศูนย์การเรียนรู้ เอ แคป ในข้อราชการต่างๆ เพื่อให้การปฏิบัติงานเป็นไปในทิศทางเดียวกัน และเกิดประโยชน์สูงสุดในการบริหารงานโดยมีชมรมนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเข้าร่วมในการประชุมครั้งนี้เป็นจำนวนมาก ซึ่งมีวาระการประชุมหลายหัวข้อด้วยกัน จากนั้นจึงเดินทางกลับสำนักงานเทศบาลเมืองอ่างทองเพื่อปฏิบัติราชการต่อไป ประชาสัมพันธ์เทศบาลเมืองอ่างทองรายงาน